สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame นะครับผมวันนี้นะ เราอยู่กับเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า Kling Please เป็น อี พี ที่สิบ แล้วก็ตอนนี้ Subscribe ผม สิบ คนพอดีเลย ว้าว คือความจริงเนี่ยเราตั้งใจที่ว่าเราจะเราจะมาบอกชื่อคนในกลุ่มเนี่ย ตอนผู้ติดตาม ยี่สิบห้า นะ แต่ ยี่สิบห้า มันเยอะเกินไปนิดนึงนะ เราก็เลยเอาแค่ สิบ ก็พอนะ แล้วจากเอ่อทางบ้านนะครับผมให้ผมโหวตเป็นคุณคนนี้นะครับผม คนเนี้ย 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 Mister One คนใหม่นะครับผม โอ้ทอร์นาโดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว ขาไฟเท่จังเลย ซื้อมาจากไหนเนี่ย โอ้โห เท่จริง ถ้าอยากรู้นะครับผม ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ <laughs> ไปดูคลิปเก่าเลยใช่ไหมครับ คุณ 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 Mister One
ดูแล้วจ้า
อ่า Mister One ควรพูดเสียงดังขึ้นหน่อย
พูดเลยพูดแทนพี่เลยพี่ไม่กล้าพูดพี่เขินเขินกล้อง
โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันดีกว่า อู้ดูสิขาไฟ ขานี่เท่จังเลย มิสเตอร์ทรีครับ ไอ้ Black Leg นี่มันซื้อมาจากมันซื้อมาราคาเท่าไหร่อะครับ
อ่าแสนห้ามั้งครับ
อ่าใช่ถูกต้องครับ ราคาแสนห้านะฮะ โอ้โห แล้วโห
ถ้าอยากรู้ก็
ไปดูไปดู
ไปดูช่องเขียนดีโปรแกรม
โปรเกม ไม่ใช่โปรแกรมครับ <laughs> โอเค โอเค มามามา ถึงตาที่คุณ Mister One คนใหม่จะพูดแล้ว มีอะไรจะ เออ ผมจะให้เขาแนะนำตัวนะครับ เป็นชื่อเล่นนะครับผม แต่ว่ามันมีสิ่งอัศจรรย์เกี่ยวกับคนคนนี้อยู่นะครับผม ที่ผมบอกว่า <coughs> เขาคือมิสเตอร์ Mister One นามแฝงช็อป แต่ความจริงเนี่ย นางนามแฝงน่ะ เขาเขาไม่มีเหมือนเพื่อนนะครับ นะครับทุกคน มา Mister One ชื่อเล่นของคุณมีชื่อว่าอะไรครับ
ชบครับ
ใช่ เขาชื่อว่าช็อป แปลว่า ไอตอนที่คุณมิสเตอร์ทูเขาหลุดพูดคำว่าช็อปเนี่ย มันไม่ใช่นามแฝงนะครับ เขาเขาเผลอพูดจริงๆนะครับผม แต่ว่าเราก็ไม่อยากตัดนะครับผม เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่กำลังจัดการได้อย่างเข้าด้ายเข้าเข็มนะฮะ เหมือนจะเป็นบอสออสมั้งนะฮะ คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
สิบสามย่างสิบสี่ครับ
อ่า สิบสามย่างสิบสี่นะครับ ขึ้นมอะไรอ่ะ ขึ้นมอะไรอ่ะ
ขึ้นมสองครับ
ขึ้นมสองเห็นไหมครับทุกคน โอ้โห ขนาดนี้นี่นะ โอเค นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าอยาก ถ้าอยากจะ อยากให้ทำอะไรอีกก็บอกได้นะฮะ ถ้าอยากให้มีคลิปแบบเปิดเผย เปิดเผยตัวตนอีกก็ ยี่สิบ Subscribe นะครับผม ยี่สิบ Subscribe ไม่เยอะเกินเอื้อมนะครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณ เอ่อ คุณ Mister One บอกลาคนดูด้วย
นะ
ไปเจอผลไหม
อะไร
อะไรนะ
โอเค ให้คุณมิสเตอร์ทรีพูดดีกว่า ฝากช่องหน่อยครับ เร็วๆ
ทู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 
ฮะ
มิสเตอร์ทรีไปแล้ว
มิสเตอร์ทรีไปแล้ว อ๋อ มิสเตอร์ทรีไปแล้วอ่ะงั้นมิสเตอร์ทูพูดหน่อย
โอ้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ ให้ถึง ยี่สิบห้า sub ตามที่กำหนดไว้นะครับขอบคุณครับ
ยี่สิบก็พอแล้ว ยี่สิบ ถ้าอยากให้มีคลิปใหม่ก็ขอให้ยี่สิบแล้วกันนะ แต่ว่าถ้ายี่สิบห้า
แล้วบ๊ายบายครับท่านผู้ชม
ครับผมบ๊ายบายนะ อย่าลืมกดติดตามช่องเขียนดีโปรเกมด้วยนะ
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ